อาชีพนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งในอาชีพที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จสร้างรายได้ได้มากขึ้น
ประกรณ์เหตระกูล นักศึกษาที่เรียนจบหลักสูตรนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบอกว่า สาเหตุที่อยากเรียนนวด เพราะตัวเองเป็นคนชอบนวด จึงมีแนวคิดว่าอยากมีความรู้ตรงนี้ โดยนำความรู้ที่ได้มาประกอบอาชีพ และเปิดร้านเป็นของตนเอง
ที่ผมเลือกสมัครเพราะว่าเราดูแล้วว่ามันมีมาตรฐาน มีการรองรับจากราชการ แล้วครูผู้สอนเนี่ยมืออาชีพเขาถ่ายทอดความรู้ที่เขามีเนี่ยเต็มที่ แล้วเราสามารถนำความรู้เนี่ยไปสร้างอาชีพเราได้
ผู้ที่สนใจอยากเรียนอาชีพนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ สามารถสมัครผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม เอ เทรนนิ่ง ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก